เออ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะอยู่ผมแสตมป์ GameTv นะครับนี่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะ เปิดมาก็ได้ฆ่าใครกันเลยนะ หมูหนึ่งตัว เอาต่อจาก part ที่แล้วกันเลย โอ้โหต่อจาก part ที่แล้วความกระตุกก็ต่อกันเช่นเคยเลย part ที่แล้วเราจะทำเชือกเพื่อไปจับวัวกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วงนี้อยู่แต่ในบ้านเนาะฝนตกไปไหนไม่ค่อยจะได้เลยนะ อ่าเรามีกองไฟนี่มาเออเรามีกองไฟแล้ว อยากทำไอ้โต๊ะ โอ้ยง่วงหน่อยๆ ทำอะไรดี ไอ้หน้าไม้นี่ก็สนนะเว้ยโล่ โล่นี่รับได้แค่ธนูนะที่เธอที่ที่เคยเล่นมานะลองอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ก็อยากลองทำดูนะ มันคืออหย่าง เอ้ยผมอยากได้เนี่ย นี่ คาเลสโซน โอ้แต่ไอไอพวกที่เป็นเหล็กเหล็กนี่จะเอามาจากไหนวะอ๋ออ๋อนี่ไงเนี่ย อ๋อ ใช้เหล็กเยอะเหมือนกันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน เหล็กพอหรือเปล่าวะ อยู่สามสิบเจ็ดนะ สามสิบเจ็ด เหล็กก้อนนะมันคราฟที่ไหนเหล็กก้อน เออเหล็กก้อนมันคราฟที่ไหนล่ะครับเนี่ย ปกติแล้วเหล็กก้อนครับที่ไหน เนี่ยเหล็กก้อนจะเหล็กก้อน อันนี้คืออะไรอ่ะมีแต่ของใหม่ๆทั้งนั้นเลย กูต้องการถ่านเหรอวะเนี่ย นี่อันนี้คืออันนี้คืออะไรอ่ะตะเกียง กูไม่ได้ของน่าทำเนาะ แต่ไอ้ไอ้นี่ทำไงเนี่ย เราจะไปข้างนอกกันนะ เอ็นนี่มันมืดหรือมันเช้าอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะเช้าอยู่แหละ แต่ก็บ้านเราก็โล่งเลย เออแล้วผมจะทำตะเกียงดูดีกว่า ตะเกียงตะเกียงตะเกียง ไหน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  อะไรวะ นี่ไง อย่างแรกเลยคือเราต้องทำเหล็ก กี่ตัว แปดตัวนะ อ่าได้มาเก้าอันอันน่า เชิบ อยู่ใสอยู่ใส อ้าว เรามีเนื้อเลยเรามีเนื้อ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 อยู่ไหนเนื้อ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  ไอ้ถ่านเราจะหมดแล้วเหรอเนี่ย เออลืมดูถ่านเลย โอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ชึบ เกียงวิเศษ อ่า สว่างเลยทีนี้ อัปเดตบ้านแล้วทีเนี้ย หรือของเรามันน้อยไปวะ เออขนมปังเราก็ทำได้เนี่ยทำขนมปังกรีนอะไรแบบอะไรพวกนี้เออเนี่ยขนมปัง เอาเบ็ดตกปลาก็ดีนะแต่ขนแกะผมก็ไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ละ ทำโล่ไว้สักอันแล้วกัน โล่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 ชืบอ่า โล่ชึบอ่าตั้งโล่ตั้งโล่เออ เฟี้ยวฟ้าวพาเผา อันนี้คืออะไรอ่ะ ธงมันเลย เอามืดแล้วเนี่ยผมขอไปนอนก่อนแล้วกัน เอาโรชาแบบนี้แล้ว เอา เอา ติดอะไรในนี้เนี่ยเออเอาเอาออกเอาออกไงอ่ะ อ๋อ เออ เอาเป็นป้ายเหรอ เอ๊ะหรือมันตั้งกับพื้นได้ไหม รู้อะไรอะไรโอ้โหซอมบี้ซอมบี้มา มาแบบนี้เลยเออป้ายมันเขียนอะไรได้ไหม เอามาทำอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวตั้งตั้งไว้เหรอ ตั้งโชว์อะแบบเนี้ย เออเดี๋ยวเราทำไม่นี่ดีกว่า เราจะมีแบบโซนตากผ้าอะไรแบบนี้เอ๊ะ เอ๊ะ ขุดไม่ได้เลย ขุดไม่ได้เฉย ช่างมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราขอไปจัดการซอมบี้ โอ้มัน creeper มัน creeper เอออย่างแรกเราต้องไปทางนี้ อัลโลอัลโล ซอมบี้ทั้งหลาย อุ้ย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 เจ็บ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  โอ้เจ้าแกะน้อย เฮ้ยฉันเมื่อกี้เหมือนจะเจอวัวนะน่ะ ฮัลโหลวัวน้อยแกะน้อยเต็มไปหมดเลย ขอเคลียร์ทางก่อน นี่ไง ทำผู้ใดทำผู้ใดเนาะ ไอไอหมวกทองไปไหนละ โอ้กระตุกเหลือเกิน โอ้โหวิ่งไม่ได้เลยวิ่งไม่ได้ นี่ไงนี่ไง ทองเหรอจ้าทองเหรอจ้าทองเหรอจ้าอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตั้งโล่อืมตั้งโล่อุ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ยแมงมุมมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง มีใยให้ปะเนี่ย โอ้ยได้ใยอยู่ โอ้ทำเชือกได้แล้วทุกผู้ชม ทำเชือกได้แล้ว วู้ ว่าแต่ creeper ไปไหนวะ เราแวงแล้วเนี่ย หายเฉย ใช่ตอนนี้เราได้เชือกแล้ว เราต้องไปตามไปเอาวัวตัวเมื่อกี้เลย โอ้ยกระตุก เชือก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  เอาเดี๋ยวเอาค้ำไฟไปด้วยแล้วกัน มาครับเชือกกัน โอ้นี่ยังไงได้สองเส้น สองเส้นหน่อยใช่ เชือกเชือก อ่ะปิดประตูบ้านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปลูกข้าวก่อนแล้วกันนะ ช่วงนี้แบบข้าวแบบนี่โตอย่างไวเลย เล่นมาหลาย part แล้วไม่ไม่ค่อยได้มาดูข้าวอะไรแล้วเพราะว่าบางทีก็แบบปล่อยตามมีตามเกิด เชือกอยู่ไหนวะเชือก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  อ่าเราจับไปข้างละสองตัวนะพี่น้องเอ้ย ฮัลโหลจ้าวัวน้อย ปกติเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมีหมู่บ้าน เดี๋ยวผมทำปล่อยวัวก่อน โอ้ยหมู่บ้าน โอ้ ท่านผู้ชมครับผมเจอหมู่บ้านเฮ้ย โอ้โห แล้วมันอยู่แค่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย โหเลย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 สวนมาเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ ครับผมเก็บบัวก่อน อ่าตามข้ามา โอ้โห เจอหมู่บ้านครับ มามาตามมาตามมาตามมา พาแกไปบ้านใหม่ ชึบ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 โอ้กระตุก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 อะไรอย่างนี้ ชึบ มันเข้าได้ปะวะ ต้องเอาข้าวล่อมึงไหมเนี่ยเออมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้เออ ต้องอย่างนี้เก็บเชือกอ่า มันตามปะวะ ไม่น่าตามเนาะ เออมันต้องอย่างนี้ อุ้ย สัตว์เลี้ยงใหม่ มาแล้ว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  ให้สักหน่อยให้สักหน่อยพอแล้วพอแล้ว โอ้น้องเมื่อกี้เมื่อกี้คือหมู่บ้านใช่ไหม โอ้หมู เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเป็น part หน้าท่านผู้ชมครับแต่ part หน้าเราจะเป็นหมู่บ้านกัน นี่ไงนี่ไง เนื้อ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  เฮ้ย โอ้ยเอ้ยเกือบตาย เกือบตาย โอ้โห เมื่อกี้พื้นมันลื่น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  เกือบเกือบเกือบไปหวันแล้วเกือบไปหวันแล้วไง ผมก็จะไม่เจอสลาม โอ้ยเกือบตายเกือบตาย ลนเหลือเกินลนเหลือเกิน ผมว่าผมไปตัดอ่าตัดต้นไผ่ก่อนดีกว่า ใช่ไหมมันคือไผ่ใช่ไหมที่ผมปลูกไว้เมื่อ part ก่อนก่อนนู้นเลยนานๆอ่ะ นานแล้วมันน่าจะเป็นต้นไผ่แหละเออ เฮ้ย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆผมไปทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわりあなたが笑っているそれだけで笑顔になる。